เบิดแล้ว มามามากินข้าวค่ะ คุณปราณีเอาพี่สมรไม่กินหรอก
บ่ข่อยไปกินข้าวข่อยไม่เอาหัวไปกินนั่ง
พระภาพรนะคะ
กรอบนะ
คุณ
จะไปกินไก่ย่าง
วิลาวันนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ตับย่าง
ไว้
คุณ
ซื้อไว้แล้วแต่
อะไรเนาะ
ไม่ได้เอามาด้วย ไม่เอาไปกินละวาปานเนี่ย
มนัญญานะคะ คุณมนัญญาคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณค่ะ
คุณมนัญญา
มนัญญาโอ้ยอื่นทำไมเนาะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะไม่ได้อ่านไม่
หนาว
นะ
ถูกเนี่ย
หนาวเด้อ
โอ
คุณมนัญ
FC เอ้ย
คุณม
้
ญา
นัญญา
อ่านผิดตลอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะ
คุณภาษาอังกฤษ
แม่ดา
คะ
จ้า
ถ้าเกิดแม่ดาเจอไอ้กวดๆไอ้ก้อนหินอะไรเนี่ย
คุณอะไรเนาะนี่ คุณเอ สวัสดีค่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
และคุณวิ
เก็บนะ
อะไรคุณวัน
จะเจ็บหน่อยใช่ไหมมันจะได้ใช่ไหมไม่พูดถึงถ้าเกิดกินนะนี่มันก็จะแบบเจอเป็นเม็ดๆเลยอะ
วัน วัน
ไม่ใช่เรื่องของ
นิสา
ส่วนมากไม่ได้จะไม่ค่อยโดนเพราะว่าไม่มีความ
ป้องกันคนที่มาโอ้เจ้าหน้าที่เยอะมากเลยค่ะพี่วัน
มัน
อืม
ชัย
ก็จะเข้าไปแล้วเนาะ
เยอะมากเลยค่ะขอบอก
สวัสดีค่ะนะคะ
<chuckles> พี่วินาวันทำอะไรกันเนาะยังไม่นอนเหรอ ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
คุณ
เพิ่งสวดมนต์เสร็จมาแล้ว
วิมลนะคะ
ก็พากันมากิน
คุณ
ขอบคุณนะคะคุณไม่
ข้าวนะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์เราก็มานั่งกินข้าวที่ครัวกลาง
อะไร ขอบคุณหัวใจทุกคนเลยนะคะ
พี่บุญญานุสวัสดีค่ะอ้าวอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวข่อยจะลงแล้ว
คุณอะไรคะ
หืม
อีก4 อันข่อยจะลงแล้ว
คุณนะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่านพี่บุญญานุสวัสดีค่ะ
คุณอา ภาพร
ก็ประดาเพิ่นมานั่งบังข่อยก็เลยมาออกมานี่
คุณประนอม
<chuckles>
เอา
เห็นแต่หลังประดา
มันมาดูเสือกินข้าวนะคะจ้ะ ดีนะเสือไม่ปีนต้นไม้นะคะ
มาเด้อมาเด้อ
พี่บุญญานุขอบคุณค่ะ
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อค่ะ
<chuckles>
ไข่ดาวยังกรอบนะ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อือหือ
เอ้าจริงไหมเสือ
อือหือ
น่าเห็นไหม
อืม
นี่ขนาดไม่ใช่ไข่ใหม่ๆนะ
มากินข้าว
อืม
คุยแล้วพี่คุยแล้วขี้
ด้วยกันค่ะ
ชิดสวดมนต์เก่งจังจ้ะเพิ่นเคยบวชมาค่ะ
โม้
เอชิดเคยบวชมาค่ะ
อีก 3ไลค์ค่ะ
อืม
อีก1ไลค์
มาเลยกินข้าวด้วยกัน
พี่นภาสวัสดีค่ะนะคะ ที่นี่เขาตั้งเอชิดเป็นมัคคทายกประจำ
ต้องดูมันมีเม็ดอะไรอยู่ข้างใน
โอ้ย
จำปาดงนะคะ
นี่
เพราะว่าบ่าวนุไม่ได้อยู่ตรงนี้ถ้าบ่าวนุอยู่นี่เป็นมัคคทายก
หัว ดำๆเลย
มันไม่ค่อยมีหญ้ามันไม่ถึง
อุ้ย
แต่ว่ามันก็หาง่ายเพราะว่าข้าวมันขาวเนาะเม็ดหินมันดำมันก็เลยดูง่าย
อ่ะส้ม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  ส้มนี่หวานนะไม่ใช่เปรี้ยวนะ
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ส้มหวานจริงๆ
หวานหวาน กินแล้ว ลูกเล็กแต่หวานนะ
นึ่งดอกแค อืม น้องก็มารยาทดีดี
คุณแอปเปิลสวัสดีครับผม
ไม่ได้
มากินข้าว
คุณวล
ดูแอน
กับเสือ
ีมาจาก
หลายวันไปธุระ
พาไปกับ
ลำปาง
มาไม่มีเวลา
พี่ละวัน
ครับ
เลยไม่ได้ยินเสียงแอนไม่ได้เห็นแอนรำแล้วยิ้มหวานๆน่ารัก
คุณณพัฒน์นะฮะ คุณระเบียบสวัสดีครับผมคุณชุตินันท์นะคุณนำไทยนะฮะ
ขอบคุณค่ะคุณยุพินสวัสดีจ้า นะคะ เขาทำลงโลกที่มาก่อกวนแค่มันคิดมันก็บาปแล้วค่ะเมน
คุณบรรรูมสวัสดีครับผมนะ บ้านทำไม่ทันครับผม
เออเหรอค่ะชิดเก่งมากใช่ค่ะชิดเคยบวชมาแล้วค่ะ พี่กอสวัสดีค่ะพี่นภาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บ้านเลื่อนส่งทำไม่ทันครับผม
นะคะ เดี๋ยว FC แอนจะพา FC ไปดูบ้านนะคะเพราะว่าวันนี้ติดไฟคริสต์มาส ไป
ไปที่ไปดูบ้านเสือด้วย
ไปกันให้หมด มีใครไปที่นั่นเลย
วาย ป้าไทยบ้านบอก
มาค่ะกินข้าว
เสียบเพียง
ไปดูไฟคริสต์มาสนะคะที่บ้านนะคะ
มาดูใครกินข้าวกับเสือพาไป
ดาไปถิงกินข้าวยัง
ไม่ได้กินข้าวหรอก
เออแม่ถินไปไหนเนี่ย
อืม
ถิงแกกินข้าวที่หลังเขาทุกวัน
กินเลยบ่
อืม
กินเลยถึงแกบอกกินเลย
ก็นั่นเด้แกบอกอยู่นั่นกินเลยกินเลยอยู่นั่นแกได้ยินอีก
แต่ป้าที่บ้าน ไม่ต้องห่วงเป็นมนุษย์ ไส้ตัน
ดีแล้ว แล้วไม่ต้อง
ไม่ได้
โอ้ย
ติ๊กตอกเลย
เหนื่อย
ไม่ได้
อะไร
ป้าคิดว่าถ่ายติ๊กตอก
ติ๊กตอกไม่ได้คนถ่ายหน้าปกคนตกใจเบิดทั้งใหญ่นี่ไหม
ไอ้ได้สวยเลยแหละ
ฮะ นั่นเอาหน้าปกสองคนนั่นนะ กินข้าวนั่นนะ
ไข่ดาวของพี่ละวัน
เพราะอันนี้มันชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะลงไลฟ์
เอาอีกไหมทำไม่อีก ทำไม่อีกอันนี้มันน้อย
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลนะคะ
เดี๋ยวทำให้แม่ดาก่อนนะเสือ แม่ดา
มา
พี่ละวัน
ได้กิน
ตุ้มโฮมกันเด้อพี่น้องเลย
ไม่ได้ไม่ได้ มันมีไข่เยอะเดี๋ยวมันจะเสียน่ะเดี๋ยวทำ